ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมีออนไลน์ ชวนพบกับ podcast เพื่อเข้าถึงตัวตนด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ อี พี ที่แปด ความสมหวังสำเร็จ ด้วยการมีเป้าหมาย มีจินตนาการ มีความสมบูรณ์แบบที่คาดหวังไว้ จึงเป็นเรื่องราวที่ต้องไขว่คว้าวิ่งหาเหนื่อยล้ากับบาง บางเป้าหมาย เพื่อที่จะได้รับความชื่นชมหรือได้อิ่มเอมกับสิ่งที่ประสบที่เกิดขึ้นตามความมุ่งหวังหรือเกิดจากความสำเร็จนั้น ความหวังและความสำเร็จถือว่าเป็นรางวัลของชีวิต เป็นแรงบันดาลใจ เป็นทิศทาง เป็นแรงผลักดัน หนุนเสริมให้เกิดกำลังใจ เกิดการเรียนรู้ หรือการขวนขวาย ที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจนั้นให้เกิดผล ให้มีประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผล เพราะฉะนั้นความหวังหรือความสำเร็จนั้นก็เป็นคุณ หรือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นส่วนสำคัญของชีวิต พูดอย่างนี้ก็น่าจะไม่ผิดพลาดอะไร เป็นส่วนที่มาเติมเต็มการมีชีวิต เติมเต็ม ในส่วนของคุณภาพของการใช้ชีวิต แต่ว่าถ้าจะส่วนชวนให้สะท้อนอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของหากเป้าหมายและความสำเร็จนั้นยังเลือนลาง ยังสัมผัสไม่ได้ ยังห่างไกล ก็จะนำมา นำพาความเหนื่อยล้า เหน็ดเหนื่อยกับเป้าหมายที่ไกลกับหนทางที่ต้องใช้เวลายาวนาน ในการขับเคลื่อนกับภาระกับความหนักที่มันเกิดขึ้นที่แบกไว้ เพราะฉะนั้นในมุมของภาวะที่เป็นลบอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ ในขณะที่เรากำลังวิ่งไขว่คว้าล่าความฝัน กำลังตามหาความสำเร็จให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นชวนให้แยกแยะระหว่าง ภาวะที่เป็นบวกของจิตใจก็คือกำลังที่ก่อให้เกิดความฮึกเหิม แรงบันดาลใจ จินตนาการความหวัง นำมาซึ่งความเพียร นำมาซึ่งสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตก็เป็นคุณสมบัติเชิงบวกของจิตของภาวะภายใน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในบวกนั้นก็มีลบ หมายความว่าบางภาวะของใจของความรู้สึกก็มี มีความสั่นไหว มีความกระทบ มีการกระทบ มีความอ่อนแอเกิดขึ้นได้บ้าง มีภาวะของใจที่เป็นลบ ก็มีบ้าง เหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ หวั่นไหว ไม่มั่นใจ กังวล กลัว ต่อสิ่งที่ต้องเผชิญหรือยัง ยังไม่เกิดขึ้น ไม่รู้จะมีหรือเปล่า หรือจะทำได้ไหม จนบางครั้งเนี่ย ภาวะที่เป็นลบอาจจะมีมากกว่าภาวะที่เป็นบวกเสียด้วยซ้ำ เปรียบเหมือนกับนักวิ่งที่ วิ่งเพื่อไปถึงเป้าหมาย เป้าหมายมีจุดเล็กๆจุดเดียว แต่ในระยะเวลาของการวิ่งนั้นยาวไกล ถ้ามองลงไปเนี่ยเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นหรือเบื้องหลังของการที่วิ่งไปสู่เป้าหมายนั้นคือการ ซ้อมการทำซ้ำๆไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชั่วโมงไม่รู้กี่ กี่วัน กี่ร้อยกี่พันวัน ของการที่เราต้องทำเรื่องนั้นนั้นซ้ำๆ ถึงจะทำให้เราพาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้สู่เส้นใจได้อย่างเงี้ย พาเราขึ้นสู่เวที สู่การที่ได้คว้าความสำเร็จ หรือบางครั้งอาจจะไม่ได้สำเร็จ ทั้งหมด แค่สำเร็จบางส่วนก็ถือว่าเป็น เหมือนกับดอกเหมือนกับ ผลเหมือนกับยอด อ่าที่มัน ได้ชูช่อหรือได้มอบเป็นรางวัลเป็นของขวัญให้กับ ความเพียรหรือการได้ลงมือทำ ทีนี้ประเด็นอยู่ที่แค่ว่า ในส่วนของ เป้าหมาย ก็ ก็ดูให้สอดคล้องสอดคล้องกับชีวิต ควรจะมีเป้าหมาย และเป้าหมายนั้นควรจะเป็นเป้าหมายที่สามารถเป็นไปได้ สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ในขณะที่เรากำลัง พาตัวเอง ที่เต็มไปด้วย จินตนาการพลังที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นต้องเป็นพลังที่เป็นบวก มีความสุขอยู่ในขณะที่ ตามหาเป้าหมายหรือไปสู่เป้าหมาย เมื่อมองมาในทางของ พุทธศาสตร์ก็จะให้อยู่กับปัจจุบันขณะก็แสดงว่าปัจจุบันขณะนี้เราก็ กำลัง ลุ บรรลุเป้าหมายของเราแล้วในปัจจุบันขณะนี้ ก็คือการทำวันนี้ของเราทำใจของเราวันนี้ให้เสวยอารมณ์ หรือรับรู้ถึงภาวะที่เป็นบวกหากเป้าหมายนั้นที่เราไปถึง สามารถบันดาลสิ่งใดให้กับเราได้วันนี้ใจของเราเนี่ย ควรจะได้รับหรือชื่นชมกับสิ่งนั้นอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าเป้าหมายเป็นไปเพื่อความสุขแต่วันนี้ทุกข์ มันก็อาจจะไม่คุ้มกันกับสิ่งที่เราลงทุนลงแรง หรือแม้กระทั่งบางคราวบางครั้งเนี่ย มีภาพของบรรยากาศว่าเราอยากไปสู่เป้าหมายนั้น แต่พอไปถึงแล้วรู้สึกเคว้งคว้างอ้างว้างและไม่เห็นมีอะไรที่เป็นแก่นสาร เพราะการที่ใจของเราไม่สามารถที่จะชื่นชม กับสิ่งต่างๆได้ ต่อให้เป้าหมายนั้นมีอยู่จริงมีคุณค่ามาก เป็นสิ่งสูงค่าก็ตาม แต่ใจของเราเนี่ย ที่มันรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะน้อม สิ่งนั้นๆเนี่ยให้มาเป็นรางวัลเป็นของขวัญให้กับตนเองได้ ไม่สามารถชื่นชม สิ่งนั้นๆได้ แต่ต่างกันก็คือคนที่มีมุมมองที่ดี มีการฝึกฝนตัวเองที่ดีเนี่ยสามารถที่จะ เห็นทุกสิ่งอย่างหรือปรับ ฐานใจของตัวเองเนี่ยให้ รับรู้กอบคุณเรื่องราวที่ปรากฏ ที่แวดล้อมตัวเองอยู่ในขณะที่เรากำลัง ทำในทุกขณะขณะของเราเนี่ย ให้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้เป็นแรงบันดาลใจซึ่ง คุณค่าไม่ได้น้อยกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ข้างหน้าโน้น หมายความว่าทำทุกวันหรือทุกขณะเนี่ยให้เป็นรางวัลของชีวิตของตนเองได้ เพราะความเป็นจริงก็คือ ชีวิตของเราก็ถูกกระทบ จากสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปอยู่ ยกตัวอย่างเหมือนกับ ชีวิตของเราก็ต้องใช้พลังงาน หมายความว่าเรากำลังเสียพลังงานไปกับการที่ กำลังขับเคลื่อน ขับเคลื่อนการมีชีวิตอยู่ของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีส่วนที่จะต้องเติมพลังงานที่มันเสียไปนั้นอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการที่การที่เราสามารถที่จะเติมพลังงานให้กับตัวเองให้กับชีวิตในการได้ชื่นชมสิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นบ้าง ไม่ให้รู้สึกว่าพลังงานของชีวิตมันลดลง พลังงานของชีวิตมันน้อยลง เพราะการที่เรา ไม่สามารถที่จะประสบกับความสุขหรือประสบกับความสำเร็จ ไม่สามารถชื่นชมกับ สิ่งที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันขณะหรือไม่สามารถชื่นชมกับสองข้างทาง ที่เรากำลังเดินดำเนินไปได้ ไม่สามารถชื่นชมกับเพื่อนผู้ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา ไม่สามารถที่จะ <coughs> วางใจของตัวเอง ให้มี ส่วนของ มุทิตาแล้วก็อุเบกขา มุทิตาก็คือฝึกชื่นชม ชื่นชม ความพยายามของตัวเองที่ยังมีอยู่ ฝึกชื่นชมกับความอดทนเข้มแข็งของตนที่ยังมีอยู่ ฝึกชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ อันนี้เป็นมุทิตา ซึ่งชื่นชมตัวเองให้ได้ ชื่นชมตัวเองให้เป็น อุเบกขา ก็อาจจะต้องวางบ้างในบางคราวบางครั้งเป้าหมายบางครั้งก็ต้องวาง นะต่อให้วิ่งไปสู่เป้าหมายแล้วได้เหรียญทองมาแล้วคว้ามาได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องถือตลอดเวลานะเหรียญทองอะ เราก็แขวนไว้เราก็ประดับไว้เราก็วางไว้เช่นเดียวกันชีวิตของของเราก็เช่นเดียวกัน ในในบางขณะเราก็ต้องปล่อยได้วางได้นะครับชีวิตที่ปล่อยได้วางได้ว่างได้ ก็จะเป็นความสุขของชีวิตก็จะเป็น ของขวัญให้กับชีวิตได้ด้วยเพราะฉะนั้นในมุมของพระเนี่ยมุมของความสุขสงบเย็นข้างใน จึงเป็นของขวัญที่ล้ำค่า ของชีวิตในขณะที่เรากำลัง มีจินตนาการขณะที่เรากำลังมีความฝันมีเป้าหมาย แต่เราก็ เติม พลังบริสุทธิ์ให้กับจิตของตนเองจิตที่ปราศจาก มลทินจิตที่ผ่องใสเบิกบานให้เกิดขึ้นบ้าง บ่อยๆเนืองๆในตัวของเราเองก็จะเป็น พลังงานบริสุทธิ์ที่สามารถพาเราให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำปัจจุบันขณะให้มีความสุขได้ด้วย ส่วนของพลังลบ คุณภาพทางลบสภาวะทางลบก็ถูก ถูกลดลงไปด้วยด้วยคุณภาพใจ ที่สงบนี้ก็ขอฝากไว้กับทุกท่านเจริญพร